สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ด ตุ้มรสรินจำฝังใจ เคยถูกเพื่อนดาราที่รู้จักกันมา 40 ปีหักหลัง จนเข็ดหลาบ ยากจะกลับไปคุยเหมือนเดิม ถือเป็นดารารุ่นใหญ่ ตุ้มรสริน จันทรา ที่เข้าสู่วงการบันเทิงจากการชักนำของคุณวิสันต์สันติสุชา ผู้กำกับและเจ้าของบริษัท สันติสุชาภาพยนตร์ จนได้รับบทบาทเป็นนางเอกเรื่องแรก สุภาพบุรุษเสือไทย คู่กับสมบัติเมธานี และจักรมหาชัย พระเอกในสังกัดของคุณวิสันต์สันติสุชา นาล่มคู่กับจักรมหาชัย ในปีพ.ศ. 2522 ซึ่งภาพยนตร์เรื่องนาล่มเป็นภาพยนตร์เรื่องแรกของเธอ แต่เป็นภาพยนตร์เรื่องที่2ที่ออกฉาย และเป็นนางเอกต่อมาอีก 3-4 เรื่อง จนกระทั่งล่าสุด ซึ่งล่าสุดทางด้านนักแสดงรุ่นใหญ่ตุ้มรสริน จันทรา ได้ออกมาเปิดเผยครั้งแรกเกี่ยวกับเรื่องราวส่วนตัวของเธอ ผ่านทางรายการคุยแซ่บโชว์ทางช่องวัน 31 ที่งานนี้เคยโดนเพื่อนหักหลังอีกด้วย ซึ่งมีช่วงหนึ่งพิธีกรได้ถามว่าพี่ตุ้มถูกเพื่อนรักดาราหักหลัง พี่ตุ้มบอกว่าก็มีเพื่อนรักคนหนึ่งคบกันมาตั้งแต่เวลาเราสาวๆเข้าวงการรักกันมาก แบบเรามีรถอะไร เขาก็จะซื้อเหมือนเรา ก็คบกันมาจนกระทั่งมีครอบครัว แล้วอยู่ๆเขาไปพูดกับเพื่อนตุ้มอีกคน พูดเหมือนเสี้ยมให้เราทะเลาะกันกับเพื่อนอีกคน ซึ่งเราไม่ได้พูด แต่ไปบอกว่านี่ตุ้มอย่างนี้นะ คนนี้อย่างนี้ เพื่อนอีกคนก็โกรธเรา แล้วเราก็จับสังเกตว่าเป็นอะไร บอกได้นะ คนนั้นก็ไม่พูด จนกระทั่งเรื่องมันแตกว่ามันเป็นยังไง ก็คือคนนี้มาเสียม เราก็มีความรู้สึกว่า โห เพื่อนที่รู้จักกันมา 40 ปี ทำไมเขาเป็นแบบนี้ เราก็รักเขา แต่พอเรามาโดนแบบนี้มันเสียใจเนอะ แล้วพอสุดท้ายเขามาสำนึกได้ เขาก็มาขอโทษเรา เราอยากให้ตัวเองเลิกคบกับคนนั้น เราไม่อยากให้ตัวเองไปคบกับคนอื่น เหมือนกับเขาไม่อยากให้เราไปรักใครมากกว่าเขาประมาณนั้น ตอนนี้คือให้อภัยเรียบร้อยแล้ว พี่ตุ้มบอกว่าเขาก็โทรมาขอโทษ เรามาดีกัน คือคนนี้ตุ้มคิดว่าตุ้มกลับไปคบไม่ได้แล้ว คือเรากลัวมากๆเลย เราไม่ตอบไม่อะไร เขาก็รู้ตัวนะ ขอขอบคุณข้อมูลจากทีนิวส์ขอบคุณค่ะ